สวัสดีครับ อ่ะวันนี้มีเมนูพิเศษ นะครับ มากินหมาน้อยกัน ครับ <laughs> ไม่ใช่ลูกหมาน้อยนะครับเป็นเครือหมาน้อยนะครับ เครือหมาน้อยก็จะเป็นเหมือนวุ้นนะครับทำมาเป็นวุ้น วุ้นอีสานนะ เดี๋ยวเดี๋ยวประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า จะมีหน้าตาเป็นยังไง อันนี้ก็ย่านางนะครับ ดอกข่าครับ วาซาบิอีสาน ขึ้นขึ้นดี นะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน นะครับ อันดับแรกก็ล้างก่อนนะครับทำความสะอาดก่อน หลังจากที่ล้างเสร็จแล้วนะครับก็ ทำการขยี้
ปั่นเอาก็ได้เดี๋ยว ได้หมดเลย อืม
พอบอก ก็ดูนะครับว่ามัน เข้มข้นเกินไปก็ใส่น้ำไปอีกนะครับ
เติมน้ำไปเรื่อยๆแต่มัน ขันปั้นมันสิเอาใบออกบ่ได้เอากากออกบ่ได้
อ่ะ ทีนี้ก็ใช้ ใช้ผ้าดังนะครับผ้ากรอง กรองเอาแต่เนื้อมันล้วนๆนะครับ
ไม่มีใบไม่มีหยังตกไปใส่ แต่โบราณบ่ได้ของจั่งซี้ดอก คันเอาใบออกก็กินเลย
สมัยก่อนก็ไม่ต้องใช้การกรองนะครับก็แค่ เอาพวก ต้นมันพวก กากพวกใบมัน ออกก็กินได้นะครับ
นี่
มาแล้วครับเครื่องปรุง
อืม อันนี้
อันดับแรกคือ
มะเขือเหลือง หอมกระเทียม
มะเขือเหลือง
ข่าตะไคร้
มะเขือเหลืองหอมกระเทียมข่าตะไคร้เอออ่ะ ใส่ลงไปครับ
หั่นละเอียดละเอียดใส่ลงไป
เขือเหลืองกับภาษาไทยกับมะเขือเหลืองนี่บ่ มะเขือเปราะบ่มันคนละอัน
มะเขือคืน
เขือมะเขือคืน
เขือคืน
ไม่ใช่มะเขือหืนนะครับ
ปอก
เขียหิน
เขือหิน
อ่ะคนคนให้เข้ากัน นะครับ ภูมิปัญญาชาวบ้านครับไม่รู้ไปหามาได้ไง เหลืออีกอย่างครับเทาครับลาบเทาครับ
ล่ะ
หายากครับเทาทุกวันนี้ ตอนนี้ก็ กำลัง เข้าสู่เมนูการปรุงนะครับ น้ำปลา ข้าวคั่ว เมนูเป็นลาบเป็นก้อยก็ใส่ลงไปครับอยากได้รสชาติแบบไหน ปลาร้าต้ม ใส่ข้าวคั่วลงไปครับ
นี่ มันที่หน้าที่ของกู
นี่ครับชิม เข้าที่หรือยัง
น้ำปลา
น้ำปลาน้ำปลาหาย ขี่ขั้นค้างมาล่ะ ขี่ไข่ค้างวะ ขี่ไข่ค้างก็คือ ไข่แมลงวันนั่นเองนะครับ <laughs> ขี่ขั้นค้างคือขี่ไข่ค้างนะเพื่อน
ขี่ไข่ขาง
ขี่ไข่ค้างรสชาติได้ที่แล้วก็
อืม
ถ้าแช่ตู้เย็นก็ดีนะครับมันก็จะมีความเย็นแต่ถ้าสมัยก่อนบ้านๆอยู่ทุ่งนาก็ ก็ทิ้งไว้สักพักนะครับก็
ตอนนี้เอาเข้าตู้เย็นก่อน
อันนี้รอไว้ให้มันเย็นรอไว้ให้มันเกาะตัวกันนะครับเอาทัพพีออกนะครับ แต่งหน้าให้มัน อาอาจจะใส่ถาดสี่เหลี่ยมก็ได้นะครับแต่ตอนนี้ก็คือใส่ถาดกลมๆแล้วกัน เรามาดูกันนะครับหลังจากเสร็จแล้วจะเป็นยังไงแข็งตัวนะครับ มาแล้วครับ หลังจากที่ครบครึ่งชั่วโมงนะครับ
เป็นตัวแล้ว
เป็นแข็งๆนะครับ มับ
อืม
เพิ่นกินแสบแล้วเพิ่นขันเองเนาะ
<laughs> แซ่บ
เดี๋ยวชิมนะครับ นะครับเป็นก้อนเป็นก้อน
มันจะเป็นรสเปรี้ยวอยู่หน่อยนึง ต้องใส่สมเปรี้ยวกับมะเขือเหลือง
อืม สมุนไพรสมุนไพร นะครับแข็งๆครับ
ข่าตะไคร้
หนึบๆครับหนึบๆหนึบๆหนึบ
ข้าวคั่ว หัวหอมกระเทียม
ๆแซ่บครับ อืม อร่อย ครับก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็อะไรแปลกๆอีก จะหามาให้ดูนะครับ